สามศิลปินรุ่นใหม่ไฟแรงแห่งวงการศิลปะนะคะได้ใช้งานศิลป์เป็นสื่อในการสะท้อนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยระบายผ่านภาพวาดที่เต็มไปด้วยจินตนาการค่ะติดตามได้ในงามศิลป์ชีวิตงามค่ะ
Ecstasy แปลว่าความปลื้มปริ่มอิ่มเอมพึงพอใจ เป็นถ้อยคำที่สามศิลปินรุ่นใหม่ ปาล์มอินสติ้ง ออฟสมิธ และตูนบุตรฉลาม ซึ่งใช้งานศิลปะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่การเมืองสังคม พระสงฆ์ทุนนิยม และการเสพติดเทคโนโลยีของผู้คน แม้จะเป็นที่รู้จักในฐานะนักร้อง แต่ตัวตนอีกด้านของปาล์มปรียวิทย์นินจุลกะ คือการเป็นศิลปินสร้างงานศิลป์เขาหยิบแรงบันดาลใจจากฮีโร่ชุดหลากสีซีรีส์การ์ตูนของแดนอาทิตย์อุทัย เสียดสีเรื่องราวเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นแบบทีเล่นทีจริง ย้ำว่าท่ามกลางความขัดแย้งหากมองมุมกลับ มักมีภาพจินตนาการคู่ขนานที่สร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะได้เสมอ
คือหน้าที่ของศิลปินคือแบบว่าสื่อสารกับคนดูอ่ะคือพูดพูดอะไรออกไปแล้วให้คนดูเขาเขาเข้าใจในกลวิธีของเราโดยที่แบบไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวเหมือนว่าเราพูดว่าเฮ้ยวันนี้สังคมมันน่าเบื่อจังอะไรเงี้ยบางทีมันพูดไปมันไม่มีใครตระหนักแบบไปเข้าถึงอารมณ์นั้นเราได้เพราะฉะนั้นในงานศิลปะเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบนำแสดงออกมา
ด้านออฟสมิธเจ้าของผลงาน Scary Night ที่เจ้าตัวได้แนวคิดจากผลงานของศิลปินชื่อก้องโลกวินเซนต์แวนโกะตีความสร้างสรรค์ตามแบบฉบับตนเอง สีน้ำมันถ่ายทอดจินตนาการลงสู่ผืนผ้า ใช้ดวงตาเป็นตัวแทนสื่อถึงอารมณ์ฉงนสงสัยในทุกเหตุการณ์ที่ยังไร้ซึ่งคำตอบ
มันมีประเด็นการเมืองเข้ามา มันมีสิ่งเร้าโดยที่เราได้รับผลกระทบเข้ามาว่า เฮ้ย เราตั้งตั้งตั้งแง่คิดว่าทำไมสิ่งเนี้ย มันจริงเหรอ แล้วคุณคิดว่ามันจริงหรือมันใช่หรือเปล่า
เมื่อมนุษย์ไม่สามารถปฏิเสธการรับรู้เหตุการณ์ทางสังคมที่ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกและจิตใจ คนทำงานศิลปะจึงเป็นตัวแทนนำเรื่องราวที่พบเห็น เสกสรรขึ้นเป็นผลงานสื่อสารกระตุ้นเตือนผู้คน ให้ตระหนักและตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น จากความฉงนสงสัยเล็กๆ สู่การร่วมมือกันคลี่คลายปัญหา นำพาสังคมให้เดินหน้า และอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจโดยปราศจากไร้ซึ่งความรุนแรง